สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย chanel นะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปนะคะ สรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ในวันนี้ก่อนไปรับชมนะคะ ฝากพี่ๆสมาชิกกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์ให้กับแอดด้วยเนาะ ขอบคุณทุกไลค์แล้วก็ทุกๆการติดตามด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวโอนก็ฝากคำเตือนคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะ สำหรับวันนี้นะคะสาวโอนให้เด่นไปที่นะคะ งวดที่แล้วนี้เจาะไม่เข้านะคะ พี่ๆเสียดายเนาะ แต่ในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มก็ได้เฮอยู่นะคะ งวดที่แล้วเนาะพี่ๆท่านใดสนใจเข้ากลุ่มนะคะ ก็สามารถกดคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ แนวทางให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ วันนี้นะคะ เด่นที่เก้า แล้วก็แปด แล้วก็ศูนย์นะคะ พี่ๆ ฟันนะคะ ฟันวันนี้นะคะ ฟันที่ ที่เก้านะคะ พี่ๆ สำหรับโค้งสุดท้ายเนาะ ชุดเน้นก็จะมี เก้าศูนย์ แปดศูนย์ เก้าแปด เก้าสี่ ศูนย์ สี่นะคะ แล้วก็ เก้าหนึ่ง เก้าห้านะคะ พี่ๆ ชุดเน้นชุดกันก็จะมี แปดหนึ่งนะคะ เก้าสาม เก้าเจ็ดนะคะ พี่ๆ สำหรับแนวทางวันนี้เนาะ สำหรับลาวพัฒนานะคะ พี่ๆ อีกคู่หนึ่งนะคะ ให้เป็นชุดกันหกสี่นะคะ สำหรับสามตัววันนี้นะคะ ก็จะเป็น สี่ เก้า สี่ แปด เก้า ศูนย์นะคะ ชุดจับวินนะคะ มี สี่ มีเก้า มีแปด แล้วก็มีศูนย์นะคะ พี่ๆ วันนี้เนาะ ท่านใดชอบก็ลองจับไปเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ เก้าศูนย์ แปดศูนย์ เก้าสี่ สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันชอบหกสี่นะคะ พี่ๆ สามตัว เก้าสี่เก้า ชุดจับวินนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะ สำหรับลาวพัฒนาในวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มนะคะ สน สามารถกดคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ให้แนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะสำหรับในกลุ่มก็จะไปคัดอีกทีนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะเฮงๆปังๆนะคะ วันนี้ถ้าใครไม่ชอบตัวเจาะนะคะ แนะนำเอาตัวเด่นไปเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ